มาโอ้ฝนมา ลำบากเลยนะครับพอฝนมาเปียกแฉะ อันนี้สารีบุตรสถูปอีกมุมมุมหนึ่ง มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งของสารีบุตรสถูป ก็อันนี้เราก็คงจะรู้นะต้นอะไรเนาะ พวกเราชอบไปซื้อกินไม่ได้นะเมา
พระอาจารย์ไปห่วงว่ามันสิบ่ออก
อันนี้ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าจะเป็น วิหาร ของพระแม่ตาลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นของวัชรยานนะครับ
เทื่อนึงมันออกเทื่อสองเทื่อสามมันก็ พระสังฆาเขาหน่อยถึงเทื่อนึงแล้ว
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเป็นนี่อย่างนี้จะเป็นห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนเล็กๆเล็กๆเล็กๆภายในนี้นะครับ
ออกมันออก บ่เหลือ
แล้วก็ตรงกลางก็จะเหมือนกับว่ามีอะไรก็จะมาคุยกัน
ไปสู่เหือคนได้ คน คน ทำแล้วนะ
นะครับ แล้วบางห้องบางห้องก็จะเป็นอาคารหอประชุม
เที่ยงกันครับ
หอประชุมก็จะมีลักษณะพอผ่านเข้าไปปุ๊บ ด้านในก็จะมีเขาเรียกศาลาลายนะบ้านเราบ้านคนไทยเรียกศาลาลายนะมันจะเป็นเป็นเป็นอย่างเงี้ยเชิงรอบๆแล้วก็มีหลังคา
ผู้ไทย ขาน้อยซื้อแว่นไหมแล้วเราเอาแว่นตัวนี้มา
มีเสาเสาก็ทำจากหิน
มาเปลี่ยน
นะครับเสาเมื่อเสาก็ทำจากหินแกะสลักแล้วก็ตั้ง
เราอยากได้แว่นขาน้อยขาน้อยก็เลยว่า
บล็อกลงไปเลย ตั้งขึ้นแล้วก็มีเขาเรียกอะไรทับหลังข้างบนอีก นะทำไม่สวยมากสมัยก่อนจะได้เรา
เจอยู่แต่ตัวนั้นมันต่ำ บ่เห็นแว่นตา
เราเห็นจากภาพที่